ปาฏิหารย์แห่งการตื่นอยู่เสมอ ตอน การกระทำทุกอย่างเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ และวันแห่งสติ ควง ครั้งหนึ่ง ครูเคยได้ยินข้ออุปมาอุปไมยถึงลมหายใจของคนเราที่ดีมากข้อหนึ่ง สมมุติว่ามีกำแพงแห่งหนึ่งซึ่งสูงมาก หากใครขึ้นไปข้างบนได้แล้วก็จะมองเห็นไปได้ไกลรอบทิศทีเดียว แต่ดูเหมือนว่าไม่มีวิธีที่จะปีนขึ้นไปได้ มีเพียงด้ายเส้นเล็กๆเส้นหนึ่งพาดอยู่บนกำแพง และห้อยลงมาข้างล่างสองข้าง ชายหัวไวคนหนึ่งก็จัดแจงผูกป่านที่เส้นหนากว่าด้ายเข้ากับปลายข้างหนึ่งของด้าย เดินอ้อมไปอีกข้างหนึ่งของกำแพง แล้วดึงปลายด้ายเพื่อลากเอาป่านเส้นนั้นขึ้นไปพาดบนกำแพงแทน จากนั้นก็ผูกปลายป่านเข้ากับเชือก แล้วลากเชือกขึ้นไปพาดบนกำแพงอีกทีหนึ่ง หลังจากยึดปลายเชือกข้างหนึ่งไว้แล้ว ก็ปีนขึ้นไปบนกำแพงได้ง่ายๆ ลมหายใจของคนเราก็อุปมาเหมือนด้ายที่บอบบางเส้นนั้น แต่ทันทีที่เรารู้จักวิธีใช้มัน มันก็จะกลายเป็นของวิเศษที่จะช่วยให้เราชนะอุปสรรคนานับประการ ซึ่งทีแรกดูเหมือนจะหมดหวัง ลมหายใจเป็นสะพานเชื่อมระหว่างร่างกายและจิตใจ กายและจิตใจของเราปรองดองกัน ทำให้ร่างกายและจิตใจของเราเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ลมหายใจเป็นพันธมิตรกับทั้งจิตใจและร่างกาย และลมหายใจอย่างเดียวเท่านั้นที่จะเป็นสื่อนำสิ่งทั้งสองเข้าหากันได้ ฉายแสงสว่างให้สิ่งทั้งสอง และนำสิ่งทั้งสองไปสู่สันติและความสงบ มีคนจำนวนมาก รวมทั้งหนังสือมากมาย ที่ได้พูดถึงคุณมหาศาลที่จะได้รับจากการหายใจอย่างถูกต้อง กล่าวกันว่า ผู้ที่รู้จักวิธีหายใจ คือผู้ที่รู้จักวิธีสร้างเสริมพลังแห่งชีวิตที่ไม่สิ้นสุด การหายใจเสริมสร้างปอด และทำให้ระบบเลือดเข้มแข็ง และนำพลังแห่งชีวิตมาสู่อวัยวะส่วนต่างๆ กล่าวกันว่าการหายใจอย่างถูกต้องนั้นสำคัญกว่าอาหาร และคำพูดเหล่านี้ล้วนถูกต้องทั้งสิ้น เธอรู้ไหม ควง เมื่อหลายปีมาแล้ว ครูป่วยหนักมาก หลังจากกินยาและหาหมอรักษาอยู่หลายปี อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย ครูเลยหันกลับมาใช้วิธีหายใจ และด้วยวิธีนี้อาการกลับหายเป็นปกติ ควง สิ่งที่ครูต้องการจะบอกเธอก็คือ ลมหายใจนั้นเป็นเครื่องมือได้อย่างไร และการหายใจนั้นตัวมันเองเป็นตัวสติได้อย่างไร การใช้ลมหายใจเป็นเครื่องมืออาจจะช่วยให้คนเราได้รับประโยชน์มหาศาล แต่ประโยชน์เหล่านี้ไม่ได้เป็นเป้าหมายในตัวมันเอง ประโยชน์เหล่านี้เป็นเพียงผลพลอยได้ของความประจักษ์แจ้งในความสมบูรณ์แห่งสติเท่านั้น ที่ปารีสครูสอนฝึกสมาธิให้กับคนกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งที่ไม่ได้เป็นชาวเวียดนาม มีคนหนุ่มสาวร่วมอยู่หลายคน ครูบอกเขาว่า ถ้าเธอจะนั่งสมาธิกันวันละชั่วโมงก็เป็นการดีอยู่ แต่นั่นยังน้อยเกินไปมาก เธอต้องฝึกสมาธิทุกขณะที่เดิน นอน ยืน และนั่ง รวมทั้งเวลาทำงานด้วย ครูสอนให้พวกเขารู้จักฝึกสติในเวลาล้างมือ ในเวลาล้างจาน กวาดพื้น และแม้ขณะคุยกับเพื่อน ทุกหนทุกแห่งฝึกสติได้ทั้งนั้น ครูบอกว่า ขณะที่เธอล้างถ้วยชาม เธออาจจะคิดไปถึงการดื่มน้ำชา หลังจากล้างถ้วยชามเสร็จแล้ว จึงทำให้เธอสักแต่ว่าล้างถ้วยชามให้มันเสร็จๆไป อย่างขอไปทีเท่านั้น และนั่นหมายความว่า เธอไม่ได้มีชีวิตอยู่ในขณะที่เธอล้างจาน เวลาที่เธอล้างจานอยู่นั้น การล้างจานต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เช่นเดียวกับเวลาดื่มน้ำชา การดื่มน้ำชาก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเธอ เวลาเข้าห้องน้ำ การเข้าห้องน้ำก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเช่นกัน การผ่าฟืนก็เป็นการฝึกสมาธิได้ การหิ้วน้ำก็เป็นการฝึกสมาธิได้ ผู้ปฏิบัติธรรมจะต้องมีสติอยู่ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เพียงแต่ช่วงเวลาชั่วโมงหนึ่งที่แบ่งให้กับการนั่งสมาธิ อ่านพระไตรปิฎก หรือสวดมนต์เท่านั้น การกระทำทุกอย่างต้องทำไปด้วยความมีสติ การกระทำทุกอย่างเป็นพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ เป็นงานสำคัญ บางทีคำว่าพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์อาจจะขึงขังเกินไป แต่ครูจงใจใช้คำนี้ เพื่อกระตุ้นให้คนตระหนักชัดว่า การดำรงสติให้ได้นั้น เป็นปัญหาสำคัญ ขนาดความเป็นความตายทีเดียว เราควรฝึกสติทุกๆวันและทุกๆชั่วโมง ประโยคนี้ดูจะพูดง่าย แต่ตอนปฏิบัติจริงไม่ใช่ของง่ายเลย ด้วยเหตุนี้ ครูจึงเสนอแนะผู้ที่มาเรียนฝึกสมาธิกับครูว่า ให้หาวันใดวันหนึ่งของสัปดาห์ เพื่ออุทิศให้กับการฝึกสติทั้งวันโดยเฉพาะ แม้ว่าในทางทฤษฎี ทุกวันทุกชั่วโมง ควรอย่างยิ่งที่จะต้องเป็นเวลาของเรา แต่ในทางที่เป็นจริง มีพวกเราไม่กี่คนที่ปฏิบัติได้ถึงขั้นนั้น เรามักจะรู้สึกว่า ครอบครัวที่ทำงานและสังคม ขโมยเวลาของเราไปเสียหมด ดังนั้นครูจึงขอร้องให้ทุกคน หาวันใดวันหนึ่งของสัปดาห์เป็นวันของตนเอง อาจจะเป็นวันเสาร์ ถ้าเป็นวันเสาร์ วันเสาร์ก็ต้องเป็นวันของเธอเต็มที่ เธอจะต้องเป็นนายของเวลาวันนั้นอย่างสมบูรณ์ ดังนั้น วันเสาร์จะเป็นวันที่สำคัญในการสร้างนิสัยของการฝึกสติ ผู้ปฏิบัติงานเพื่อรับใช้สังคมของเราทุกคนก็ต้องมีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของวันเช่นนั้นด้วยเช่นกัน มิฉะนั้นจะทำให้ตัวเราเองสับสนอลหม่านกับชีวิตที่เต็มไปด้วยงานและความกังวลใจ ไม่ว่าจะเลือกวันไหนก็ตาม เราจะเรียกวันนั้นว่าวันแห่งสติ ถ้าเธอต้องการกำหนดวันแห่งสติแล้วก็ เธอควรหาวิธีใดวิธีหนึ่ง เพื่อเตือนเธอตั้งแต่นาทีแรกที่ลืมตาตื่นขึ้นมาว่า วันนี้เป็นวันแห่งสติของเธอ อาจจะหาอะไรแขวนไว้ที่เพดานหรือฝาห้อง จะเป็นกระดาษเขียนคำว่า สติ หรืออาจจะเป็นกิ่งสน หรืออะไรอื่นๆก็ได้ ที่จะช่วยให้เธอระลึกได้ตั้งแต่ลืมตาตื่นขึ้นมาว่า วันนี้เป็นวันของเธอ จำไว้ว่าเธอควรจะยิ้ม ยิ้มที่สร้างความมั่นใจว่าเธอมีสติสมบูรณ์ ยิ้มซึ่งหล่อเลี้ยงความสมบูรณ์แห่งสติ ขณะที่ยังนอนอยู่บนที่นอน ก็เริ่มตามลมหายใจได้เลย หายใจช้าๆ ยาวๆ และรู้ตัวทั่วพร้อมอยู่ จากนั้นก็ค่อยๆลุกขึ้นจากเตียงช้าๆ แทนที่จะลุกขึ้นทันทีอย่างปกติ และพยายามประคองสติไว้ในทุกอิริยาบถ พอลุกขึ้นแปรงฟัน ล้างหน้าและทำกิจวัตรในตอนเช้าด้วยความสำรวมและผ่อนคลาย ทำอย่างมีสติทุกอิริยาบถ ตามลมหายใจอย่าให้คลาดไปและอย่าปล่อยให้ความคิดฟุ้งกระจัดกระจาย แต่ละอิริยาบถควรทำอย่างตามสบาย ผ่อนคลาย ขณะเดินแต่ละก้าวก็ตามลมหายใจไปด้วย หายใจลึกๆ ช้าๆ อย่างสงบ และยิ้มเล็กน้อยอยู่ตลอดเวลา อย่างน้อยที่สุด เธอควรใช้เวลาอาบน้ำสักครึ่งชั่วโมง อาบน้ำอย่างผ่อนคลายและมีสติ เพื่อว่าพอเธออาบน้ำเสร็จ เธอจะรู้สึกเบาและสดชื่น จากนั้นเธออาจจะทำงานบ้านต่างๆ เช่น ซักผ้า ปัดกวาดโต๊ะ ถูพื้นครัว จัดหนังสือ ไม่ว่างานอะไรจะต้องทำอย่างช้าๆ สบายๆ ด้วยสติ ตั้งใจทำอย่างผ่อนคลาย รวมความสนใจทั้งหมดไปที่งาน ทำอย่างมีความสุขและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับงานแต่ละอย่าง มิฉะนั้น วันแห่งสติของเธอก็จะไม่มีคุณค่าใดๆเลย ความรู้สึกว่างานเหล่านี้เป็นเรื่องน่ารำคาญใจจะหายไป ถ้าเธอทำด้วยสติ เอาอย่างอาจารย์เซนทั้งหลายสิ ไม่ว่างานอะไร หรืออิริยาบถไหน ท่านจะทำซ้ำๆและสม่ำเสมอด้วยความเต็มอกเต็มใจ เป็นการดีที่สุดสำหรับผู้ฝึกใหม่ ที่จะอยู่เงียบๆตลอดวัน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าวันแห่งสตินั้นเธอจะพูดไม่ได้เลย เธอจะพูดก็ได้ หรืออาจจะร้องเพลงก็ยังได้ แต่เธอจะต้องมีสติรู้ตัวตลอดเวลาว่ากำลังพูดอะไร หรือร้องอะไรอยู่ และพยายามพูด หรือร้องเพลงให้น้อยที่สุด ตามธรรมชาติแล้วเป็นไปได้ ที่เราจะร้องเพลงไปด้วยและฝึกสติไปด้วย โดยที่ต้องสำนึกตัวว่าตนกำลังร้องเพลงและมีสติ รู้ว่ากำลังร้องเพลงที่มีความหมายอย่างไร แต่ครูขอเตือนไว้ก่อนว่า เวลาพูดหรือร้องเพลงนั้น เผลอสติได้ง่ายที่สุด ถ้าหากว่าสมาธิของเธอยังอ่อนอยู่ พอเที่ยง เธอก็ทำอาหารกลางวันกินเอง หุงต้มอาหารและล้างถ้วยชามอย่างมีสติเหมือนในตอนเช้า หลังจากจัดบ้านเรือนเสร็จและในตอนบ่ายหลังจากงานในสวน เช่น เด็ดดอกไม้หรือนั่งชมหมู่เมฆแล้ว เธอก็เตรียมน้ำชาสักกาหนึ่ง แล้วนั่งดื่มอย่างมีสติโดยใช้เวลาให้นาน อย่าดื่มน้ำชาเหมือนที่เขาซดกาแฟกันตอนพักงาน ดื่มชาของเธออย่างช้าๆด้วยความเคารพ ราวกับว่านั่นเป็นแกนกลางของการหมุนของโลก ช้า สม่ำเสมอ โดยไม่พะวงถึงอนาคต มีชีวิตอยู่ในขณะแห่งความจริงนั้น เพราะขณะแห่งความจริงนี้เท่านั้นที่เป็นชีวิตจริง อย่าพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง และอย่ากังวลถึงสิ่งที่เธอทำผ่านไปแล้ว อย่าคิดที่จะลุกขึ้นไปทำโน่นนี่ อย่าคิดถึงการจาก เธอจำข้อความในบทกวีของครูเรื่อง ผีเสื้อเหนือทุ่งดอกไม้สีทองได้ไหม จงเป็นดอกไม้แรกผลิที่สงบอยู่บนกิ่ง จงเป็นรอยยิ้มซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของการดำรงอยู่ ยืนตรงนี้ไม่มีความจำเป็นสำหรับการจาก ผืนแผ่นดินนี้งามเช่นเดียวกับผืนแผ่นดินแห่งวัยเยาว์ของเรา อย่าทำร้ายได้โปรดเถอะและจงร้องเพลงต่อไป ในตอนค่ำเธอจะอ่านพระสูตร และคัดลอกตอนที่ชอบออกมา หรือเขียนจดหมายถึงเพื่อน หรือทำอะไรก็ได้ที่เธอชอบนอกเหนือไปจากงานปกติที่เธอทำมาตลอดอาทิตย์ แต่ไม่ว่าจะทำอะไรต้องทำด้วยสติ มื้อเย็นกินอาหารแต่น้อย เพื่อว่าพอ4 ทุ่ม 5 ทุ่ม ตอนเธอนั่งสมาธิจะนั่งได้สบายกว่าหากท้องว่าง จากนั้นเธออาจจะออกไปเดินสูดอากาศสดชื่นตอนกลางคืน เดินช้าๆตามลมหายใจตลอดเวลา กำหนดความยาวของลมหายใจด้วยการนับก้าวเท้าของเธอ ท้ายสุดกลับมาที่ห้องของเธอและนอนหลับอย่างมีสติ ควง โดยวิธีใดวิธีหนึ่ง เราจะต้องหาทางจัดวันแห่งสติสำหรับผู้ปฏิบัติงานเพื่อสังคมของเราทุกคนให้ได้ วันนี้มีความสำคัญมาก อิทธิพลของวันนี้ต่อวันอื่นๆภายในสัปดาห์นั้นมหาศาล ด้วยวันแห่งสตินี้แหละ เมื่อ10 ปีที่แล้วที่ช่วยให้พี่น้องอื่นๆในคณะของเราผ่านพ้นความยุ่งยากหลายครั้งหลายครา เธอจะเห็นผลการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิต เพียงหลังจากเธอฝึกสติเช่นนี้สัปดาห์ละวัน ในเวลา3 เดือนเท่านั้น วันแห่งสติจะเริ่มแผ่ไปสู่วันอื่นๆที่เหลือ และในที่สุดก็จะทำให้เธอมีชีวิตอยู่ด้วยสติทั้ง7 วันของสัปดาห์ ครูมั่นใจว่าเธอจะเห็นด้วยกับครูในความสำคัญของวันแห่งสติที่ว่านี้